สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคำถามใหญ่ๆ ที่เราอาจจะเคยสงสัยกันว่า เอ๊ะมนุษย์เราเนี่ยมาจากไหนกันแน่ แล้วเราเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไร มีภารกิจอะไรหรือเปล่า
ครับ เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะลองมาสำรวจคำตอบจากแหล่งข้อมูลที่เรามีกันนะคะ ซึ่งมันให้มุมมองที่ต่างกันมากๆเลย มี 3 แนวทางหลัก
ครับผม มีแนวไหนบ้างครับ
ๆ ก็จะมีแนววิทยาศาสตร์เลยค่ะ แล้วก็แนวพุทธหรือธรรมะ แล้วก็อีกแนวที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือแนวคิดทางจิตวิญญาณ หรือที่เกี่ยวกับจักรวาลไปเลย
โอ้โห สามมุมนี่ดูจะไปคนละทางเลยนะครับ
นั่นนะสิคะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนคุยทำความเข้าใจแก่นของแต่ละแนวคิด แล้วลองดูซิว่าแม้มันจะต่างกันเนี่ย แต่พอพูดถึงภารกิจของมนุษย์แล้ว มันมีจุดร่วมหรืออะไรที่เชื่อมโยงกันได้บ้างไหม
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มที่มุมมองแรกกันเลยไหมครับ วิทยาศาสตร์
ได้เลยค่ะ
ครับ ถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เราก็คือผลผลิตโดยตรงเลยนะครับ จากการวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ไม่ได้มาจากที่อื่น
ไม่ได้มาจากที่อื่นครับ วิทยาศาสตร์มองว่าทุกอย่างเริ่มจากบิ๊กแบงประมาณ 13,800 ล้านปีก่อนนู่นเลย แล้วโลกเราก็ก่อตัวขึ้นมาเมื่อสัก 4,500 ล้านปีที่แล้ว
อือหือ นานมาก
ใช่ครับ แล้วจากนั้นสิ่งมีชีวิตก็ค่อยๆ พัฒนา เริ่มจากเซลล์เดียวง่ายๆ ในทะเลแล้วก็เป็นปลา เป็นสัตว์ขึ้นบก เป็นลิง จนกระทั่งกลายมาเป็นโฮโมเซเปียนอย่างพวกเรานี่แหละครับ
ก็คือตามลำดับขั้นของวิวัฒนาการบนโลกนี้ล้วนๆเลย สรุปง่ายๆก็คือ มนุษย์เกิดจากธรรมชาติ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรติดตัวมาแต่กำเนิดแบบนั้นไหมคะ
ถูกต้องครับ ไม่ได้มีเป้าหมายที่ใครกำหนดไว้ให้ แต่เป็นเราเองที่สร้างความหมายหรือกำหนดเป้าหมายให้ชีวิตขึ้นมาทีหลัง
อ๋อ แล้วถ้ามองแบบนี้ภารกิจของมนุษย์ตามแนวคิดวิทยาศาสตร์คืออะไรคะ
หลักๆก็คือการดำรงเผ่าพันธุ์ครับ สืบทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเราต่อไป แล้วก็พัฒนาอารยธรรม พัฒนาความรู้เทคโนโลยีต่างๆ
เพื่อความอยู่รอด
เพื่อความอยู่รอดและความก้าวหน้าของสปีชีส์เรานั่นเองครับ
เข้าใจค่ะ ชัดเจนเลยคือเน้นการดำรงอยู่และพัฒนาในโลกใบนี้ ทีนี้พอเราขยับมาดูมุมมองที่สองทางพุทธหรือธรรมะ อันนี้กรอบความคิดเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เปลี่ยนไปมากเลย จากที่มองว่าชีวิตเริ่มต้นบนโลกเนี่ย พุทธศาสนามองว่าเราเวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ในสิ่งที่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร
แปลว่าเราไม่ได้เพิ่งมาเกิดที่นี่เป็นครั้งแรก
ครับ เราอาจจะเคยเกิดในภพภูมิอื่นมาก่อนหน้านี้แล้ว การเกิดในภพภูมิต่างๆ เนี่ย มันถูกขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เราเรียกว่ากรรม หรือผลของการกระทำของเราเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ กรรมนี่เองที่เป็นตัวกำหนด
ใช่ครับ โลกมนุษย์ก็เหมือนเป็นเวทีหนึ่ง หรือสถานีหนึ่งในวัฏสงสาร ที่เรามาเพื่อรับผลของกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ แล้วก็มาสร้างกรรมใหม่ มาเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ต่าง
งั้นที่มาของเราตามมุมมองนี้ก็คือเหตุปัจจัยจากกรรมสินะคะ
ถูกต้องครับ ที่มาคือผลของกรรม ส่วนภารกิจสำคัญที่สุดในมุมมองนี้ ก็คือการพัฒนาจิตใจตัวเอง ฝึกฝนปัญญาเพื่อให้เข้าใจความจริงของชีวิต
เพื่ออะไรคะการเข้าใจความจริงเนี่ย
เพื่อนำไปสู่การตื่นรู้หรือที่เรียกว่าหลุดพ้นนะครับ คือหลุดออกจากวงจรแห่งทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดนี้ไปเลย
จากเรื่องการอยู่รอดทางกายภาพ พัฒนาอารยธรรม มาสู่เรื่องการเดินทางของจิต การฝึกฝนตนเองเพื่อหลุดพ้น คนละมิติเลยนะคะ ทีนี้มุมมองที่ 3 ค่ะ แนวคิดจิตวิญญาณจักรวาล อันนี้ดูจะเปิดกว้างไปอีกนะคะ
ใช่ครับ ขยายขอบเขตไปอีก คือแนวคิดนี้มักจะมองต่างมุมไปเลยว่า จริง ๆ แล้วมนุษย์คือวิญญาณที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายชั่วคราว ไม่ใช่ร่างกายที่มีวิญญาณ
สลับกันเลยนะคะ
ครับ แล้วแหล่งข้อมูลบางส่วนเนี่ยยังลงลึกไปอีกนะครับ เชื่อว่าวิญญาณมนุษย์บางกลุ่มบนโลกเราตอนนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมีต้นกำเนิดมาจากต่างดาว หรือมาจากอารยธรรมอื่นในจักรวาล
โอ้โห มาจากดาวอื่นเลยเหรอคะ เช่นที่ไหนบ้างคะ พอจะมีตัวอย่างไหมคะ
ก็มีความเชื่อหลากหลายครับ ที่มักจะพูดถึงกันก็เช่น ชาวเพลียเดียนจากดาวลูกไก่ หรือจากระบบดาวซีเรียสหรือแอนโดรเมดาอะไรแบบนี้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเชื่อว่ามาจากที่อื่นแล้วแบบนี้ การมาที่โลก มาทำไมคะ มีเป้าหมายมีภารกิจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ตามความเชื่อเหล่านี้ก็คือมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างครับ ภารกิจทางจิตวิญญาณ อย่างเช่นมาช่วยยกระดับจิตสำนึกโดยรวมของมนุษยชาติ หรือมาช่วยโลกในการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคทอง Golden Age
ยุคทอง เหมือนเป็นการอัปเกรดโลกเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือมาช่วยปลุกให้ผู้คนตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมากขึ้น หรือมาช่วยปรับสมดุลพลังงาน เชื่อมโยงพลังงานระหว่างโลกกับจักรวาลประมาณนั้นครับ
แสดงว่าภารกิจในมุมนี้ก็จะเน้นไปที่เรื่องของพลังงาน เรื่องของจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงภายใน เพื่อส่งผลต่อภาพรวมของโลกของมนุษยชาติ
ถูกต้องครับ เป็นการยกระดับความถี่ทางจิตวิญญาณ ทั้งของตนเองและของส่วนรวม เพื่อช่วยโลกในกระบวนการเปลี่ยนผ่านนี้
พอฟังครบทั้ง 3 มุมมองแล้ว ทั้งเรื่องที่มา ทั้งเรื่องภารกิจ โอ้โห มันดูต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ วิทยาศาสตร์ก็เน้นโลกกายภาพจับต้องได้ พุทธก็เน้นเรื่องภายในจิตใจ เรื่องกรรม ส่วนแนวคิดจิตวิญญาณเนี่ยไปไกลถึงจักรวาลเลย
ครับ ต่างกันจริง ๆ
แต่พอลองมองดีๆ ในเรื่องของภารกิจที่แต่ละมุมมองพูดถึงเนี่ย มันพอจะมีอะไรที่เป็นแก่นร่วมกันซ่อนอยู่บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ถ้าลองสังเคราะห์ดูนะครับ แม้ว่าจุดกำเนิดจะอธิบายต่างกันไปเลย วิวัฒนาการกรรมมาจากจักรวาล แต่ภารกิจที่แต่ละแนวคิดเสนอนั้น ผมว่ามีแก่นร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะ
คืออะไรคะ
คือเรื่องของการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นขีดจำกัดทางกายภาพ ทางอารยธรรม หรือทางจิตใจทางจิตวิญญาณก็ตาม คือมันมีการผลักดันให้เราต้องพัฒนา ต้องเติบโต หรือเปลี่ยนแปลง เพื่อมุ่งไปสู่สภาวะที่มันสูงขึ้น หรือดีขึ้นกว่าเดิม
อ๋อจริงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน มันก็เหมือนมีเป้าหมายให้เราต้องพัฒนาหรือยกระดับอะไรบางอย่างอยู่เสมอ ไม่ได้ให้หยุดนิ่งอยู่กับที่
ใช่ครับ มีอีกแนวคิดเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลของคุณบุษบา ที่ผมว่าช่วยเสริมภาพนี้ให้ชัดขึ้นนะ ท่านเปรียบเทียบว่าโลกเราเนี่ยเหมือนเป็นโรงเรียน
โรงเรียน
ครับ แล้วชีวิตก็คือบททดสอบ จิตวิญญาณของเราคือนักเรียน ส่วนความทุกข์หรือปัญหาต่างๆ ก็คือคุณครูที่มาสอนบทเรียนให้เรา
แล้วจะสอบผ่านได้ยังไงคะเนี่ย
ท่านว่าความเมตตาทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเนี่ยคือใบผ่าน ส่วนการหลุดพ้นหรือการตื่นรู้ก็คือการจบการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้
โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัด แล้วก็ให้กำลังใจดีเหมือนกันนะคะ คือเน้นเรื่องการเรียนรู้ก้าวข้ามไปข้างหน้า
ครับผม
สุดท้ายนี้การที่เราได้ลองพิจารณามุมมองที่หลากหลายมากๆ เกี่ยวกับกำเนิดและภารกิจของมนุษย์ ทั้ง 3 แนวทางนี้ ไม่ว่าเราจะรู้สึกอินหรือคล้อยตามแนวคิดไหนเป็นพิเศษหรือไม่ก็ตามนะคะ
ครับ
การได้ฟังได้คิดตามเนี่ยก็อาจจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราได้เหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ และมันอาจจะนำไปสู่คำถามสำคัญที่เราต้องกลับไปถามตัวเองเป็นการส่วนตัวว่า แล้วเราล่ะ จะเลือกใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรายังไง เราจะกำหนดภารกิจส่วนตัวของเราบนโลกใบนี้ในรูปแบบไหนดี
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่ากลับไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ